ลูกค้าบอกว่าไม่สะดวกคุย ตอนนี้ไม่สะดวกไม่ว่างนะครับ เมื่อเราเจอแบบนี้เนี่ยนะ เราจะไปพูดยังไงกับลูกค้าดีครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีครับ ผมฐกร ท่าวิสดิกรนะครับ กับ The Rich Channel นะฮะ Channel ของการแบ่งปันและส่งต่อเทคนิคการทำงานด้านของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ คุณก็จะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการหาลูกค้า เทคนิคการทำการตลาด เทคนิคการนำเสนอและการตอบข้อโต้แย้งโดยเฉพาะตัวแทนใหม่ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณไปเจอลูกค้าบอกว่าเขายุ่งมากๆนะครับ ตอนนี้เขาไม่สะดวกนะครับ จริงๆนะครับ เราจะต้องพูดยังไงบ้าง เวลา เวลาเราเจอข้อโต้แย้งแบบนี้นะ ส่วนใหญ่นะ ก็คือเวลาเราไปเจอลูกค้าแบบ knock door knock door ก็คืออะไรครับ knock door ก็คือแบบ แบบไปแบบไม่นัดนะ เจอในขายนั่นนะนะครับ เมื่อเราไปเจอ สมมติเราไปเจอแบบกลุ่มเจ้าของธุรกิจนะ แล้วก็อาจจะไปเจอ อ่าร้านนี้ร้านนู้นร้านนั้นขนาดเล็กเนี่ยเราอาจจะไปเจอแล้วลูกค้าบอกโอ้พี่พี่ไม่สะดวกจะคุย นั่นน่าจะเป็นแบบนี้เยอะกว่า แต่ถ้าเกิดลูกค้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มลูกค้าธรรมชาติ เราอาจจะมีการโทรนัดเข้าไปแล้วเนาะนะครับ ถ้าเกิดคุณเจอแบบนี้ในการไป knock door เนี่ยผมมีทริคให้อยู่สามอย่างนะ คือ คุณสะกิดสามครั้งนะ เพราะว่าผมมันเป็นสาย knock door นะครับผม knock door ลูกค้าเลยทันที ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยจะนัด เพราะเราเป็นสายแบบ knock door เลยทันที ผมมีที่คือสามเรื่องเท่านั้นเนี่ยสะกิดสามอย่างหนึ่งก็คือเมื่อลูกค้าบอกโอ้น้องไม่สะดวกคุยนะ พี่ทำงานอยู่วุ่นอยู่อะไรต่างๆอยู่ก็ตามแต่ ผมคิดในใจเอาไว้เลยนะฮะให้ทุกคนคิดในใจเหมือนกับผมเหมือนกันนะคือไม่มีใครอยากเจอตัวแทนอย่างเราสักคนครับ นี่คือเรื่องจริง มีไหมฮะเราอยู่เรากำลังทำกิจกรรมอยู่ในบ้านหรือเราขายของอยู่ในร้านอย่างเงี้ยฮะเรากำลังเปิดร้านขายนั่นขายนี่อยู่มีตัวแทนแต่งตัวดีๆเดินเข้ามาแล้วขออนุญาตเราว่าพี่ เอ่อนะครับมาจากบริษัทนู่นนี่นั่นนะเราก็จะบอกว่าไงดีฮะโอ้พี่ไม่ว่างอยู่พี่ติดนะหรือตอนนี้คุณเดินอยู่ในห้างแล้วไปเจอเคาน์เตอร์บูธประกันกำลังจะโบกมือสะบัดเรียกคุณเข้ามาในบูธคุณจะพูดว่าไงดีฮะโอ้พี่จะรีบไปแบงก์อะพี่จะรีบไปหนึ่งสองสามสี่ดังนั้นนะไม่มีใครอยากคุยกับตัวแทนอย่างเราแน่ๆจริงไหมไม่มีใครอยากคุยกับกับตัวแทนอย่างเราดังนั้นถ้าคุณไปแบบเปิดตัวจะเข้าไปคุยคุณเจอโอ้เขาไม่สะดวกคุยเขาเขายุ่งอยู่เนี่ยให้คุณทำทริคที่หนึ่งเลยนะข้อหนึ่งคือโยนคำถามไปก่อนเลย โยนคำถามไปก่อนเลยเช่น ขออนุญาตนะครับพี่เป็น ลูกค้าของ ประกันอยู่หรือเปล่าครับพี่นะหรือพี่ครับพี่นะครับขอขออนุญาตพี่นะครับนะนะครับ ร้านร้านร้านของพี่เองเนี่ยนะครับเคยมีเจ้าหน้าที่หรือตัวแทนอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาให้ความรู้หรือว่าเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆบ้างหรือยังครับ โยนคำถามกลบก่อนนะให้เขาตอบนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะตอบนะว่าโอ้มีมีเข้ามาเดินมาหาพี่บ่อยบ่อยเลยอย่างเงี้ยพี่ก็พี่คงไม่ทำนะเพราะว่าพี่เองก็มีพวกประกันต่างๆเยอะแล้วอะไรเห็นไหมคุณก็จะได้ข้อโต้แย้งใหม่ๆเห็นไหม เห็นไหมครับดังนั้นทริคที่หนึ่งก็คือคุณต้องแบบโยน คำถามไปเลยนะคุณอาจจะเปิดตัวรูปแบบไหนก็ตามแต่ผมเคยสอนไว้แล้วเทคนิคการเปิดตัวของเจ้าของธุรกิจนะ แต่ถ้าเกิดคุณเจอแบบนั้นปั๊บเนี่ยคุณรีบโยนคำถาม อ่าโยนคำถามไปเลยพี่ฮะพี่เป็นลูกค้าของบริษัทจุดๆอยู่ไหมครับอ่าขอขอโทษนะครับพี่เคยมีตัวแทนหรือเจ้าหน้าที่ของบริษัทเข้ามาที่นี่บ้างไหมพอดีเราเป็นฝ่ายบริการลูกค้านะฮะเข้ามาสอบถามลูกค้าได้หนึ่งครับเห็นไหมเขาก็จะตอบว่าอ๋อไม่เคยหรือเคยก็ตามแต่ ให้มี feedback อ่าให้มี two way กลับมาถ้าเขามีคำตอบกลับมาเราก็สะกิดครั้งที่สองด้วยการโยนคำถามอ่าโยนคำถามอ่าแล้วพี่ครับขอขอโทษนะครับพี่แล้วของพี่เองเนี่ยพี่ได้ใช้บริการเรื่องของอ่าประกันสุขภาพของที่ไหนบ้างนะครับพี่ เออหรือพี่เคยใช้เวลาพี่เจ็บปวดไม่ค่อยสบายพี่ใช้สิทธิ์ของที่ไหนนะครับรักษาเอกชนไหมพี่หรือว่ารักษาแบบไหน ถ้าลูกค้าบอกอืมไม่เคยมีเลยอ่าอย่างนี้ฮะหรือว่าเราจะไปแนวแบบสำรวจลูกค้าว่าเนี่ยลูกค้ามีพฤติการในเรื่องของการเก็บออมในรูปแบบของการสะสมทรัพย์หรือการออมเงินในรูปแบบของประกันนะกับที่ไหนบ้างนะครับพี่ใช้ของที่ไหนบ้างแล้วลูกค้าเกิดเงียบอ่านะฮะแล้วก็โอ้น้องพี่พี่ไม่สะดวกคุยนะถ้าเกิดเป็นพวกประกันพี่ไม่คุยเลยอ่าพี่ขอโทษด้วยนะแล้วพี่ไม่ว่างไม่สะดวกจริงๆ โอ้ถ้าเจอแบบนี้ปั๊บเป็นไงฮะ เราก็อ๋อไม่เป็นไรครับพี่งั้นขอบคุณมากนะครับที่มารบกวนครับนะฮะแล้วถ้ามีโอกาสคงผมคงมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมพี่อีกนะครับแล้วก็เดินออกไปเพราะเขาไม่ต้อนรับเรา จริงไหมดังนั้นผมกล้าบอกคุณว่าถ้าคุณสะกิดสัก สองถึงสาม รอบแล้วคุณเนียนๆถามเขาแล้วเขาตอบ ก็แสดงว่าเขามี feedback ที่ยังจะคุยกับเรารู้เรื่องแต่ถ้าเกิดว่าพอคุยไปแล้วนะฮะลูกค้าไม่มี feedback ตอบกลับมาเลยให้คุณคิดอย่างนี้กันว่า ไม่เป็นไรฮะเราสามารถเข้าเจอลูกค้าได้อีกดังนั้นเองมันอาจจะมีบางคนที่ไม่ใช่ของเรา จริงไหมเวลาผมไปจัดบูธในกิจกรรมก็เหมือนกัน เรียนเชิญลูกค้าเข้ามาในเคาน์เตอร์เรามีของที่เลือกแจกให้ฟรีแล้วก็ตามแต่ลูกค้าบางคนก็ไม่สะดวกจริงๆใช่ครับลูกค้าบางคนก็สะดวกเห็นไหมครับดังนั้นข้อโต้แย้งแบบนี้เองเนี่ยเอาชนะได้ด้วยการโยนคำถามสัก สองถึงสาม คำถามให้ดู feedback ว่าลูกค้ายังคุยกับเราต่อไหม เห็นไหมครับเหมือน call center ก็เหมือนกันฮะโทรมาว่าเราสะดวกคุยไหมถ้าเราบอกว่าเราไม่สะดวกคุยข้อโต้แย้งที่หนึ่งเห็นไหมแล้วเขาก็จบเลย ดังนั้นมันเริ่มต้นด้วยการโยนคำถาม แต่ถ้าเกิดว่าแต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่โยนคำถามนะลูกค้าไม่มีสิทธิ์ตอบลูกค้าก็จะหลบเข้าไปเลยอันนี้ก็ปิดเกมเราเหมือนกันถ้าคุณเจอแบบทุกร้านแสดงว่าคุณก็ไม่สามารถเปิดใจลูกค้าได้สักร้านสิ จริงไหมดังนั้นคุณต้องโยนคำถามสามครั้งครับเสมอ ไม่ได้จำเป็นต้องโยนเกี่ยวกับงานที่คุณมาก็ได้เช่น อ่า เช่นเขาเดินออกมาเงี้ย เขารู้ว่าเราเป็นประกัน แน่ๆเขากลัวเราขายประกันแน่ๆล่ะ นึกออกไหม คุณก็ไม่ต้องคุยเรื่องประกันก่อนสิ เอ่อ คุณก็ทำเนียนๆ เดินเข้าไป สมมติคุณไปขายสักร้านในร้านหนึ่ง คุณก็บอกว่า โอ้ พี่ พี่มีอุปกรณ์เรื่องนี้ไหม พอดีผมมาหาอยู่ ผมขายร้านเฟอร์นิเจอร์ คุณไม่จำเป็นนะ คุณก็อาจจะเดินเลือกเฟอร์นิเจอร์ก่อน แล้วก็ถามลูกค้าไปเรื่อยๆก็ได้ เห็นไหม ผมเคยสอนละในมุมนี้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ลูกค้าไม่อยากคุยกับกับเรา เป็นเพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนอื่นคนไกล เขาคิดว่าเรามาเอาเรื่องผลประโยชน์ และเสียเวลามากกับการคุยตัวแทน ถ้าคุณเองสามารถทำให้เขาได้ประโยชน์กับการคุย หรือคุยกับคุณแล้วได้ประโยชน์ คุยกับคุณแล้วไม่เสียเวลาเนี่ย <laughs> เขาก็อยากคุยใช่ไหม เออ มีหลายร้านนะครับ เช่นผมไปขายเจ้าของรีสอร์ทนะครับ ผมก็บอกเจ้าหน้าที่บอกพี่เขาว่าเนี่ยพอดีเรามาจัดสัมมนาแล้วมีพนักงานมาหลายคนเลยหาที่พัก ใช่ไหมครับ ดังนั้นเองเนี่ยมีพี่เขาอยู่ไหมที่เป็นผู้จัดการหรือว่าเจ้าของรีสอร์ทอยู่ไหมครับ เพราะเป็นรีสอร์ทไม่ได้ขนาดใหญ่มาก พี่เขาอ๋อเขาอยู่ค่ะ อ่า เผื่อพี่จะได้คุยเรื่องต่อรองเรื่องราคาได้นะฮะ พอคุยกับเจ้าของก็โอ้โหเป็นไงฮะ เจ้าของคงคุยกับเราดีอะ แต่ถ้าเกิดเราไปเปิดตัวว่าโอ้เรามาขายประกันเนี่ย ไม่ ไม่มีคนอยากจะคุยกับเรา เห็นไหม คุณอาจจะต้องใช้ทริคต่างๆ เพื่อทำให้ลูกค้าเปิดกับคุณก่อน ดังนั้นคำว่ายุ่งอยู่ไม่ว่างไม่อยากจะคุยกับตัวแทนเนี่ย เพราะว่า เขากลัวเนอะ แล้วก็เขาคิดว่าคุยกับคุณแล้วเสียเวลา ดังนั้นคุยคุณต้องอย่าทำให้ลูกค้าเสียเวลาเมื่อคุยกับคุณ นะฮะ คุณอาจจะคุยกับลูกค้าแล้วโอ้พี่ครับ วันนี้เรามานะครับ ทำให้ลูกค้ามีเงินเก็บมากขึ้น อ่า นึกออกไหมฮะ เรา เราให้ประโยชน์คน จริงไหมนะฮะ พี่ฮะวันนี้เรามีเรื่องของสวัสดิการแบบเจ้าของธุรกิจมามอบให้กับคุณลูกค้าครับ อ่า ลูกค้าพอมีเวลาคุยกับเราไม่เกินนะครับ อ่า หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนี้ลูกค้าสะดวกไหมครับ อ่า นึกออกไหมฮะ ถ้าลูกค้าบอกโอ้ มันคือเรื่องอะไร มันเป็นยังไงอ่ะน้อง เราก็โยนคำถามต่อแล้วคุณพี่มี อ่า เห็นไหมครับ ดังนั้นลองใช้ทริคนี้ลองดูนะครับ เผื่อมันจะช่วยทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เปิดใจลูกค้าได้ดีขึ้น แล้วก็เข้า อ่า เข้าไป อ่า นำเสนอลูกค้าได้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเจอทริคที่บอกว่ายุ่งไม่อยากจะคุยกับเรา ต้องเป็นไงครับ โยนคำถาม สาม ครั้ง หรือสะกิดลูกค้า สาม ครั้ง โยนคำถามให้เขาได้ตอบกับเรามาก่อนนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ และเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ